ไฟป่าพื้นที่จังหวัดเชียงรายยังเกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเร่งเข้าไปควบคุมไฟไม่ให้ลุกลาม พร้อมตรวจสอบสาเหตุการเกิดไฟ ล่าสุดที่ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองเชียงราย ผู้ใหญ่บ้านและชุดเฝ้าระวังไฟป่า เข้าควบคุมตัวคนที่ลักลอบเผาในที่โล่งจนเกิดการลุกลามได้หนึ่งคนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ปีนี้เชียงรายจับกุมผู้กระทำผิดในการเผาป่าแล้ว สี่ คนด้วยกัน ส่วนที่ห้องประชุมกาสลองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายร่วมกับสถานวิจัย สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดอบรมทำเครื่องฟอกอากาศและเติมอากาศ ดี ไอ วาย หนึ่งร้อย ชุดให้กับวัด รวมรวมทั้งรพสต.เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสเข้าดับไฟป่าในพื้นที่ตำบลสันดอนแก้วอำเภอแม่ทะ ซึ่งก็สร้างความเสียหายแก่พื้นป่ากว่า สี่สิบ ไร่ ทางจังหวัดลำปางก็ยังเกิดไฟป่ากระจายไปทั่วพื้นที่ก็ทำให้เกิดฝุ่นควันสะสมค่ะ ส่วนที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ไฟป่าเริ่มคลี่คลาย
ไฟป่า ที่ ต้องดับให้ได้ภายในวันนี้นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ระดมกำลังไฟป่ามากว่า ห้า วันค่ะ เพื่อที่จะดับไฟป่ามากว่า ห้า วันนะคะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจสถานการณ์ไฟป่าเหนือเขื่อนภูมิพล และตรวจเยี่ยมฐานเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่ป่าแปลงใหญ่ สาม พื้นที่ด้วยกัน ได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย และอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าแปลงใหญ่เชื่อมต่อกับเนื้อที่กันกว่า สอง ล้านไร่จุดนี้เป็นพื้นที่ภูเขาสูงชันนะคะ ก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าดับไฟ แล้วถ้าเกิดไฟป่าขึ้นจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในภาคเหนือจำนวนมากด้วยค่ะ